สอง กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะทำการถอนเงินออกจาก UBit Exchange นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปที่สินทรัพย์นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Earn ครับ ณ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่หนึ่ง นะครับ เอส ที ยู บี นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป swap เป็น ยู บี กันก่อนนะครับ ก็ไปที่ swap ครับ เสร็จแล้วก็ อ่า swap ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีค่าธรรมเนียมประมาณ ห้าจุดสี่เจ็ด ยู บี นะครับผม ก็กด convert now นะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสามจุดเก้าสาม ยู บี นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็โอนออกไปที่ Spot นะครับ ก็ไปที่ Transfer นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก ยู บี ครับ เสร็จแล้วก็สลับนะครับบัญชี อันนี้เราสลับกันนะครับ รับบัญชีให้อยู่ข้างบนนะครับ บัญชี Spot ให้อยู่ด้านล่างนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยืนยันครับ แล้วก็แบ็กกลับไปครับ อ่า ณ ตอนนี้นะครับ ยู บี ก็ถูกโอนออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปที่จุดนะครับ หรือ Spot ตอนนี้ ยู บี ของผมก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปทำการขายนะครับ หรือเอ่อแปลงเป็น usdt นะครับผมก็ไปที่ตลาดนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ ยู บี นะครับ ตอนนี้ หนึ่ง ยู บี ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ดอลลาร์ ก็เรากดขายนะครับ เสร็จแล้วตรงขีดจำกัดนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นตลาดนะครับ ก็คือจะขายราคาตลาดเลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่จำนวน ยู บี ที่ต้องการจะขายนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่ นะครับผม เสร็จแล้วก็กดขายได้เลยครับ เสร็จแล้วก็กลับไปที่สินทรัพย์ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ usdt มาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งเก้าสี่ นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋ากันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปเอากระเป๋า Exchange UBitClub มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่ usdt ครับ เสร็จแล้วก็กดถอนครับ เสร็จแล้วก็วางกระเป๋านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกเครือข่ายครับ อันนี้ผมใช้ บี เอส ซี เบฟ ยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วก็ กดทั้งหมดนะครับ ก็จะถอนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งเก้าสี่ นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียม อยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับผมก็จะได้เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดจุดหนึ่งเก้าสี่ นะครับ แล้วก็กดถอนครับ อันนี้ผมกดยืนยันนะครับ เสร็จแล้วก็รับรหัสนะครับทางเมลนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเอา Google หรือ Two Factor นะครับผม เสร็จแล้วก็กดส่งครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าการถอนครั้งนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงจุดหนึ่งหก นะครับผม ตอนนี้เงินก็โอนจาก UBit Exchange นะครับ มามาเข้าที่ bitkub เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบเก้า นาทีนะครับผม คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี